คนชนิดนี้นะครับ คนที่จะถูกห้ามไม่ให้เข้าในมัสยิดของอัลลอฮ์เนี่ย มันจะมีอยู่สองจำพวกเท่านั้นเองนะครับหนึ่ง คนที่มีบาปเยอะ นะครับคนมีบาป เราก็ทำบาป อาจจะเป็นบาปเล็กบาปใหญ่นะครับเรามีบาปอยู่ประจำไม่เคยตอบะห์ต่ออัลลอฮ์ไม่เคยสำนึกตัวต่ออัลลอฮ์ผิดแล้วก็ผิดไปแล้วก็ทำอีกนะครับทำเป็นไม่สนใจ นะครับระวังนะครับ เพราะอัลลอฮ์จะห้าม สิ่งที่มันสำคัญยิ่งนั่นก็คือห้ามเราไม่ให้เข้าในมัสยิด อย่าถือว่าดีนะครับอย่าคิดว่าเราเน่ะสบายนะครับที่ไม่ต้องมามัสยิดแต่มันเป็นความชิบหายต่างหากนะครับการที่เราไม่ได้มาที่มัสยิดเนี่ยนั่นเป็นเรื่อง ใหญ่มากนะครับเรื่องที่ต้องคิดหนักนะครับเพราะเราต้องรีบเตาบะห์ วะลากินกะริฮัลลอฮุ วะลากินกะริฮัลลอฮุมบิอาซะฮุมฟะซับบะตะฮุมวะกีละกอุดูมะอัลกออิดีนในอายะห์อัลลอฮ์ก็กล่าวเช่นนี้นะครับคือความประสงค์ของอัลลอฮ์เองอัลลอฮ์ไม่ต้องการที่จะทำให้เรานั้น ได้มีโอกาสเข้ามาที่มัสยิดของพระองค์ นะครับเนื่องจากว่า เรานั้น มีบาป เนื่องจากว่าเรานั้นมีความผิดที่ต้องแก่การลุโทษที่ต้องแก่การตอบะห์นะครับดังนั้นเราจึงต้องกล่าวอิสติฆฟาร์อยู่ตลอดนะครับเพราะเรากลัวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะห้ามสิ่งนี้ให้กับเรานะครับ ชนิดที่สองนะครับ ชนิดที่สองเนี่ย คือคนที่มาบ้างไม่มาบ้าง เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาวันไหนที่มีอารมณ์ก็มาวันไหนที่ ไม่สบอารมณ์ก็นอน อยู่ที่บ้าน วันไหนที่รู้สึกเบื่อก็มาหาเพื่อนหน่อย วันไหนที่รู้สึกว่าสบายวันนี้กูไม่ไปว่ะ จะไปเที่ยวไม่สนใจเรื่องมัสยิด มาบ้างไม่มาบ้าง หรือแม้กระทั่งนะครับ แม้กระทั่ง มาแล้ว นะครับ แต่ไม่ได้เอาจิตใจมาด้วย หัวใจของเราเน่ะไปอยู่นอกมัสยิดเจ้าตัวน่ะอยู่ในนั่งอยู่ในมัสยิด แต่ใจเนี่ยละเมอนะครับลอยไปออกไปจากมัสยิดไปห้างไป ไหนไม่รู้นะครับใจเนี่ยไม่ได้อยู่กับตัว ตัวอยู่ในมัสยิดแต่ใจไม่ได้อยู่กับตัว งั้นก็ต้องระวังเหมือนกันนะครับอันนี้เสี่ยงนะครับกลุ่มที่เสี่ยงมากๆเสี่ยงว่าอัลลอฮ์จะตัด อัลลอฮ์จะห้ามไม่ให้เขามาที่มัสยิด ซึ่งเป็นความเลวร้ายที่มันเลวร้ายที่สุดเลยที่มีอาจหา